เมื่อวานนะครับ ทางคุณทักษิณก็เดินทางไปที่นครราชสีมานะ อ่ะ ตามกำหนดการต่างๆ ก็ตามนั้นแหละ มีการไปร่วมงานเผาศพลุงป๊อกนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เดินทางมาสักการะที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ หรือย่าโม ก็มีแอนตี้แฟนเป็นกลุ่มกปปสเดิม กับสปปสนะ อืม มาชูป้ายไล่พ่อใหญ่ นะ เออ มีการชูป้ายไล่พ่อใหญ่ส่งเสียงต่างๆนานา แต่ก็คือส่งเสียงก็สู้กันแข่งกันกับมวลชนคนเสื้อแดงที่ออกมาเชียร์พ่อใหญ่ บอกว่าเรารักทักษิณเรารักทักษิณ อืม ตะโกนก็แข่งกัน อืม เสียงกึกก้องลั่นดังกังวานไปหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปะทะอะไรกัน เพราะว่าก็อายุอานามกันมากกัน อืม เป็นการส่งเสียงแสดงพลังส่งเสียงกัน อืม จากนั้นเนี่ยก็มีการไปเลี้ยงกันนะครับ ที่ภัตตาคารนะ จองโต๊ะกันเป็นร้อยๆโต๊ะนะ อืม ดื่มด่ำอิ่มหนำสำราญกันนะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็ขึ้นบนเวที บอกว่า ต่อไปนี้เนี่ย ทางท่านสุวัจน์เนี่ยก็จะต้องมาเป็นกำลังหลักสำคัญของพรรคเพื่อไทย อ่า คุณทักษิณก็เอ่ยปากเชิญบนเวทีให้มาอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยกัน ด้านคุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ข้างล่างก็บอกว่า อืม ชวนแล้วชวนแล้วชวนแล้ว อืม ท่านสุวัจน์นะ ท่านสุวัจน์ลิปตพัลลภ นะ อืม อยู่ที่โคราชนะ อืม อ่ะ ก็ตามนี้นะ ความเคลื่อนไหวของพ่อใหญ่นะ มีแอนตี้แฟนมารอรับด้วยนะ อืม